เอาสวัสดีครับผม เอาคลิปนี้พา ไทยนะครับรีวิวรถ หกล้อนะครับ NKR คันนี้นะครับ จอดโดนแล้วนะครับมื่อนี้เอาออกไปยืดเส้นยืดสายนะครับ เอาขยะไปทิ้งนะครับผม เอาขยะไปทิ้ง รถราคาถูกนะครับแสนกว่าบาทนะครับ นี่135,000 บาทนะครับผม ภาษี68นะครับ เพิ่งขาดนะครับ รถกาครับใส่งานได้ปกตินะครับ เก็บงานให้พร้อมใส่นะครับ ยางดีแบตดีนะครับผมขัดซี่ดีนะครับบ่มีผุมีหักนะครับ นี่ส่งรอๆเลย พวงมาลัยเบาดีนะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดาแต่ก็เบาดีอยู่ นี่ เออ อ่ะ อ้วนเบรกอยู่ดีนะครับนี่ ไป
ลงงำลงเนาะ
ฮะ
ยกเลย
ยกงามลงวะ อ้าวถึงหมดละ เอ้ยไม่ถึง ไปรวด <laughs> เอาเพิ่งนะครับผมอ้วน เกียร์นะครับผมไม่มีรถนะครับ เอาเกียร์สี่ ว้าย มึงดึงเขาไปทางคุณเออดึงเขาหาขวางเออ ยัดเกียร์สองก็ดังกันละ โอ้ยจกกับมั่วมา ไปทำฝนมึงอ่ะ นี่ วันแล้ววันน้ำฝนกันใส่ได้นะครับผม เปียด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 ปวดเร็วซ่าได้กันนะครับ
น้ำมันไป
อ่ะน้ำมันมีแล้วไปเลย โอ้อะไรกับเบาดีนะครับผม ธรรมดากับเบาดีอยู่ เอ้ยใส่มาถือบ่ต้องยุ่ง มันยุ่งตรงไหม เกียร์สองกับเกียร์สามมันยุ่งกลางเลยบ่ต้องยุ่ง มือใหม่มือใหม่นะครับมือใหม่ หาเกียร์พันพอ เอา ดัน <laughs> เอา มาเบิ่งเครื่องนะครับนี่ เอากับแลนมาหอดหน้าแล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่เห็นว่าผม เครื่องว่าไอ้ว่าดันนะครับ ใส่หัวเก๋งนะครับ ใส่หัวเก๋งกับนี่เก็บงานมาแล้วนะครับฝาผูมาแล้วนะครับ น้ำ ห่วย ที่ดันบ่วะ นี่นะครับผม น้ำกับบ่ดันนะครับผม หมอน้ำกับเพราะในหอนมาไหนเพราะอุ่นเปิดได้อยู่นะครับผม สำหรับรถกับว่ามีปัญหาอย่างนะครับผม กระซุงกระซี่ก็ดีอยู่นะครับ ยางดีนะครับผม ยางเปลี่ยนใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ถังร่มเบรกซาลาเปานะครับ เบรกซาลาเปาใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นไม้ ข้านไม้นะครับ ตรงไม้นะครับสภาพดีนะครับผม สภาพดีเฟื่องถ่ายดีนะครับ เฟื่องถ่ายแข็งๆนะครับ นี่ ยางฝั่งนี้ก็ดีนะครับผม สิได้ยางไม้อยู่ซี่เสียนนะครับฝั่งนั่นกับยางหนานะครับอันนี้ยางเก่ามากับรถ ถอดออกมาจากข้างหน้านะครับ นี่พื้นเล็กนะครับ พื้นเล็กคอกเล็กนะครับ พื้นเล็กคอกเล็กนะครับ ใส่งาน เขาให้เขาสวนนะครับสบายนะครับวิ่ง ส่งของก็ดีนะครับแล่นทางไกลได้นะครับรถคันนี้แล่นดีพร้อมนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย นี่เครื่องฟังนี่นะครับ นี่ยางหน้า ไม่นะครับ ยางหน้าไม่ นี่ บ่อเฮากะ หุ่มให้ไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพรถ ประมาณนี้นะครับผม 104,000 เอ้ย 135,000 บาทนะครับ เบิ่งรถได้อยู่ที่สารคามนะครับสำหรับรถคันนี้ เอกสารชุดทะเบียนครบนะครับ ภาษีขาดนะครับ มิถุนานะครับ ขาดเดือนนะครับผม ขาดเดือน นี่นะครับ ขาดแค่เดือน โอนในปกตินะครับผม แต่เราก็ต้องไปต่อ ตอนโอนนะครับผม ไปต่อตอนโอนนะครับ ราคานี้นะครับผม ต่อรองได้นิดหน้อยนะครับ เพิ่นกะถามว่าต่อภาษีให้ได้บ่กะบ่แน่ใจว่าประกอบการเจ้าของเก่าเพิ่นขาดหรือยังนะครับ ถ้าบ่ขาดก็ต่อได้ ถ้าขาดเฮาก็ต้องไปโอนใหม่ หรือให้แจ้งจอดให้ก็ได้นะครับ แจ้งม.79ให้ก็ได้คือกันสำหรับรถคันนี้นะครับ รับประกันนะครับ โอนบ่ได้ก็คืนเงินคืนรถนะครับบ่มีปัญหาอิหยังนะครับรถมีชุดโอนครบถูกต้องนะครับ นี่ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับนี่โอ้หน้าปัง เอาออกเอารถออก ถอยไปพุ่นเลยก็ได้ให้สิถอยละถอยออกไปจอดทางพุ่นฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่นะครับเอาเบิ่งฟังนี่ยังน้อยอาซี่ฟังนี่นะครับผมยางอะไรก็มีนะครับนี่ ระบบไฟใส่ได้ทุกจุดนะครับ ดึงเลยไหมเนี่ย <laughs> หัวหนักแน่จักหน่อยนะครับผม มันก็เป็นรถก็เป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถมือสองนะครับ รถเก่าเฮาบิวใหม่นะครับเก็บงานนะครับสำหรับรถก็ถือว่าโอเค แก้เขาแก้น้ำแก้มันแก้อ้อยได้หมดนะครับผม ไปเลยเบียกหัวเสียบ นี่รถบ่ได้มีปัญหาอย่างนะครับผม นี่มีปัญหาแต่กระจกนี่แหละนี่มันของงามไหมนั่นปรับแล้วก็แล้วไปวะนี่เอาเบิ่งเอานะครับผมสำหรับเบอร์โทรกับ0983816880นะครับรถอยู่ที่มหาสารคามนะครับ ไปมาบ่ถือกะโทรมานะครับผม สวัสดีครับ